ซูเลียน เจ้าแห่งกาแฟ กาแฟดำผสมโสมถ้านึกถึงกาแฟต้องซูเลียนเอาใจวัยรุ่นที่ชอบกาแฟดำไม่ใช่แค่ดำธรรมดานะครับ ผสมโสมซะด้วย Coffee Plus กาแฟดริปผสมโสมครับเป็นกาแฟคั่วบดแท้ ที่มาจากกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนผสมระหว่างเม็ดกาแฟอาราบิก้าบราซิลและเม็ดกาแฟอาราบิก้าเอธิโอเปียเป็นกาแฟคั่วระดับกลางนอกจากเมล็ดกาแฟที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้วเรายังใส่โสมแดงเกาหลีเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับกาแฟของเราซึ่งโสมเป็นส่วนหนึ่งในสมุนไพรที่ได้รับความนิยมและนำมาใช้ในการดูแลและบำรุงร่างกายอยู่แล้ว Coffee Plus กาแฟดริปผสมโสมนี้รสชาติเข้มข้น ดื่มง่ายแคลอรี่ต่ำเพียงแค่ สี่สิบ กิโลแคลอรี่ต่อซองเท่านั้น ที่สำคัญไม่มีน้ำตาลไม่ต้องกลัวอ้วนเลยครับพี่น้อง วิธีการดื่มก็ง่ายแสนง่ายมากเลยครับ หนึ่ง เพียงแค่ฉีกซองฉีกปากถุงกาแฟดริปแล้วนำถุงกาแฟดริปเกี่ยวกับถ้วยกาแฟ สอง เทน้ำร้อนหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรลงไปในถุงกาแฟดริปและปล่อยให้น้ำร้อนไหลผ่าน ง่ายไหมครับ และสาม รอให้กาแฟในถุงหยดลงในถ้วยกาแฟจนหมด จากนั้นก็ดื่มได้เลยครับแค่นี้ทุกทุกคนก็จะได้ดื่มด่ำ กับกาแฟดำ รสชาติเข้มข้น พร้อมกลิ่นหอมละมุนละไม และยังได้คุณประโยชน์จากโสมแดงเกาหลีอีกด้วยครับ หนึ่งกล่องบรรจุทั้งหมดสิบซองนะครับสะดวกมากๆจะพกพาไปที่ไหนก็ได้เพียงแค่เติมน้ำร้อนก็ดื่มด่ำกับความเข้มข้นของรสชาติกาแฟได้ทันที เพื่อนสมาชิกครับ ราคาขายเพียงแค่สามร้อยสามสิบบาทราคาสมาชิกเพียงแค่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้น มี พี วี อยู่ ยี่สิบเก้า พี วี นะครับและ บี วี หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บี วี นอกจากนี้เรายังมีแบบเป็น Premium Set One Set ทั้งหมด ห้า กล่อง อยู่ในบรรจุผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม และที่สามกล่องนั้นพร้อมแถมแก้วเซรามิกแบบ Hand made โลโก้ซูเรียนไปเลย หนึ่ง แก้วฟรีทันทีใน หนึ่ง เซต มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสั่งก่อนได้ก่อน จะสั่งไปดื่มเองหรือฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อนฝูง หรือคุณที่คุณรัก แนะนำเลยครับ ถ้าไม่ดีไม่บอกต่อจริงๆนะครับ Coffee Plus กาแฟดริปผสมโสม